พบมัลแวร์ชั้นสูง Bvp สี่สิบเจ็ด กระจายตามบริษัทโทรคม หน่วยงานทหาร คาดเป็นของ NSA Black Known พานคู่ลาบบริษัทความปลอดภัยไซเบอร์จากจีนรายงานถึงมัลแวร์ Bvp สี่สิบเจ็ด ที่ตั้งชื่อตาม string ที่เจอซ้ำๆกันในตัวมัลแวร์ว่าเป็นมัลแวร์ที่กระจายอยู่ทั่วโลก และมีความสามารถซับซ้อน สามารถซ่อนการสื่อสารได้ค่อนข้างแนบเนียน โดยคาดว่าจะเป็นมัลแวร์ตัวหนึ่งของ NSA Bvp สี่สิบเจ็ด ซ่อนการสื่อสารกับต้นทางผ่านทางแพ็กสระเอก็ตอที่ซีพีซิน เพื่อกระตุ้นการทำงานมัลแวร์ และส่งคำสั่ง กระบวนการเชื่อมต่อเข้ารหัสอย่างรัดกุม และเมื่อเจาะเซิร์ฟเวอร์ต้นทางได้แล้วก็จะเจาะออกด้านข้างหาเซิร์ฟเวอร์ตัวอื่นๆไปเรื่อยๆ จากการวิเคราะห์มัลแวร์ พบว่ามีการใช้เครื่องมือเจาะหลายตัว ตรงกับ Equation Proof ที่ทำเครื่องมือรั่วออกมาเมื่อปี สองพันสิบหก ทำให้คาดได้ว่า Bvp สี่สิบเจ็ด นี้ก็น่าจะเป็นของ NSA เหมือนกัน ทางพานคู่ลาบ ระบุว่า Bvp สี่สิบเจ็ด มีรายชื่อเหยื่ออยู่ในไฟล์ด้วย โดยรายชื่อกระจายตามบริษัทโทรคมนาคม สถาบันวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัย หน่วยงานทางทหาร และหน่วยงานทางเศรษฐกิจทั่วโลก โดยจีนมีเยอะสักหน่อย สำหรับประเทศไทยเองก็ระบุว่าเซิร์ฟเวอร์ของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญอยู่ในรายการ ที่มาผ่านคู่ลาบ